อันนี้คือเทคนิคของแอดมินนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสองครั้งนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับอ่าตะกร้ออินดี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ช่องเราก็มีของรางวัลมาแจกนะครับสำหรับคนที่อยากได้ ankle นะครับ ถ้าใครอยากได้ ankle นะครับ มีสามคู่นะครับ วันนี้มีมาแจกอ่า ankle เป็น
Nation Man
Nation Man อ่าเป็นของ ของผู้ใหญ่ของเด็กถ้าตัวโตแล้วก็น่าจะใส่ได้ครับ ก็ ตั้งแต่อายุ สิบสอง ขึ้นมาน่าจะใส่ได้หมด อ่า เป็น ankle นะครับ เหมือนที่แอดมินใส่อ่าใส่ไว้กันข้อ save ข้อนะครับ เหมือนที่แพ็คใส่อ่ามีสามคู่นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ พิมพ์คำว่า อยากได้มาด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปดูแล้วก็จะจับฉลากให้นะครับอ่ามีอยู่สามคู่นะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินจะ ส่งไปให้ฟรีนะครับอ่า อย่าลืมนะครับ ถ้าจับได้แล้วเดี๋ยวแอดมินจะทักไปหา ว่าใครอยากได้ แล้วก็เอาแค่สามคนนะครับแอดมินจะจับฉลากแค่สามคนใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับอ่าส่วนวันนี้จะทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวค่อยดูครับ
ใครคิดกัน
อ่า อ่า อ่าต่อนะครับ
สำหรับใครที่ชอบเล่นเกม และเป็นคนเบื่อเกมง่าย ผมมีช่องทางการเล่นเกมใหม่มาแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอท สามห้าเก้า สโบเบตที่นี่มีเกมให้คุณเล่นโคตรเยอะ และสำหรับสมาชิกใหม่ เขายังมีโบนัสและสิทธิพิเศษให้อีกมากมาย อย่าลืมกันล่ะ แอท สามห้าเก้า สโบเบตถ้าใครพิมพ์ไม่ถูก ผมจะทิ้งแอดไว้ใต้คลิป อย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะครับ
ครับในช่วงที่สองนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงเทคนิคการข้ามขาของแอดมินนะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่าการข้ามขา ต้องข้ามยังไง หรือว่าต้อง หัดยังไงนะครับ ส่วนแอดมินที่ว่ากางขาหรือไม่กางขาแอดมินก็จะมีวิธีหัดของแอดมินนะครับ โดยใช้เนี่ยครับ เพราะว่าแต่ก่อนแอดมินก็เป็นคนบ้านนอกนะครับ ไปไร่ไปนา บางทีก็จะมีไม้อยู่อันนึงเนี้ยแอดมินก็อยากจะรู้ว่าเวลาข้ามขาแล้วกางขาขึ้นไปมันจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนั้นแอดมินก็ยังทำได้แค่ ทำได้แค่ต่ำๆไม่รู้ว่าถ้ามันกางขึ้นไปแล้วเวลาเราเตะสูงๆมันจะรู้สึกเป็นยังไงขาเราจะไปยังไงนะครับอ่าแอดมินก็เลยใช้ ใช้ไม้เนี่ย ใช้ไม้มันมีไม้อยู่ท่อนหนึ่งไปจับไม้อยู่ท่อนหนึ่งไปเจอไม้พอดีที่วางอยู่แอดมินก็จับขึ้นมา แล้วก็มาลองฟาด ดูนะครับ มาลองหัดดูอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
ลองข้ามขา
อ่า ตอนแรกนะครับ ตอนแรกแอดมินข้ามขา ข้ามขาก็คือจะข้าม ในลักษณะนี้นะครับแต่
เป็น กิ่งของแก้วนะ
ไม่รู้ว่าจะยืดขาขึ้นไปยังไง อยากทีนี้พออยากยืดขาขึ้นไปก็เลยคิด ไปเห็น ในทีวีนะที่เขาใช้ไม้เท้าใช้อะไรค้ำแล้วก็สามารถเตะต่อสู้ในหนังจีนหนังอะไรในนี้แอดมินก็ลองเอามาฝึกตอนเด็กๆนะครับอ่า
อ๋อ เหมือนในหนังในหนังที่เขา
อ่า
ขึ้นไปเตะอะ
อ่าแล้วแอดมินก็ลองเอาไม้ตัวนี้เนี่ยเอาไม้เอาเหล็กเอาไม้ที่ทุ่งนาน่ะมาฝึกอ่าแอดมินก็จะฝึกแบบนี้ครับ ก็จะทำเหมือนเขาเลย ก็เริ่มจากจับจับอย่างนี้นะครับแอดมินก็มือนี้จะจับอันนี้จับจะคล้ายๆค้ำฟาดนั่นแหละครับ แต่ว่าเรา ใช้ไม้ฟาดอ่า ก็จะค้ำ ในลักษณะ ในลักษณะเอาไม้ไปค้ำอย่างนี้แล้วก็ใช้ตัวเหวี่ยงขึ้นไปนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู อ่า อ่าเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะได้รู้พอแอดมินทำเสร็จก็จะได้รู้รู้เริ่มรู้จังหวะแล้วว่า เราเตะยังไงขาเราจะวาดขึ้นไปยังไงนะครับ
แล้วเมื่อกี้เหมือนขาแอดมินเหยียดเลยนะขาแอดมินเหยียดเลยแหละ
อ่า แล้วแต่ก่อนนะครับสมัยแอดมินก็ยังสนามปูนก็ยังไม่ค่อยมีก็เอานี้ไปฝึกเตะตะกร้อได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้สามารถฝึกเตะตะกร้อได้ด้วย อ่ามันเป็นเทคนิคเฉพาะของใครของมันนะครับอย่างที่แอดมินทำนี้ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่เคยเห็นนะแต่อันนี้แอดมินก็ฝึกเล่นๆไปเวลาไปเดินไปเจออะไรหรือว่าเวลา เรียนหนังสือ ช่วงประถมมีไม้พองอ่าช่วงประถมมีไม้พอง จับไม้พองได้อ่าจับไม้พองได้ก็ขึ้นไป
นี่
เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับน้องๆอ่า ก็จะอยู่ในลักษณะนี้อ่าอันนี้คือเทคนิคของแอดมินนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกสองครั้งนะครับ
สังเกตดูนี่ครับขาแอดมินจะเหยียดเหยียบเตะเลย
แล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับ อ่ะ ส่วนมากแอดมินจะใช้พื้นที่ในในดินนะครับที่ฝึกจะฝึกในดิน อ่าแต่ถามว่าเคยลื่นไหมอะไรไหมไม่เคยครับเพราะว่าก่อนจะซ้อมแต่ละที แอดแอดมินจะเช็ค
เช็คก่อน
อ่ะต่อเลยนะครับเมื่อกี้กล้องตัด ส่วนมากแอดมินจะทำในดินนะครับแล้วก็ถามว่าลื่นไหมก็ ไม่ค่อยลื่นครับเพราะว่าที่แอดมินจะทำก็คือเนี่ยเอาไม้ลองไปเช็คดูว่ามันลื่นไหมแต่ถ้าทำในสนามปูนก็ไม่แนะนำนะครับเพราะบางทีเราเอาไม้ไป ไปค้ำกับปูนแล้วปูนมันอาจจะลื่นอ่าปูนมันอาจจะลื่นให้เราหัดในพื้นที่ดิน เพราะว่าตามทุ่งนาตามอะไรมันก็จะเป็นดินทรายแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะนิ่มครับไม่ไม่แข็งอันนี้พื้นนี้ก็ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นหินหินเยอะอ่าเผื่อล้มหรือตกขึ้นมามันก็จะทำให้บาดเจ็บได้อ่าอันนี้คือ เทคนิคของแอดมินนะครับการคือการกางขาของแอดมินแล้วก็การหัดว่าทำยังไงจะกล้าขึ้นจะกล้าวาดขานะครับ ของแอดมินอันนี้มาทำให้ดูแล้ว ขาหายก็เลยได้มาทำแล้วอ่ะต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามช่วงต่อไปครับ อ่ะ ช่วงต่อไปนะครับหลังจากที่แอดมินฝึกแบบนั้นแล้วนะครับแล้วก็ เตะใบไม้เตะอะไรไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเข้ามาหาสนามแล้วครับทีนี้พอ เริ่มฟาดใบไม้ครบรอบได้ตัวมีกำลังขาขึ้นไปเตะได้แล้วอ่ะแอดมินก็จะเข้ามาสนาม แต่ก่อนก็จะเป็นสนามดินบางทีก็ ไม่ได้ใส่รองเท้าครับบางทีก็ยังไม่ได้ใส่รองเท้าเพราะว่าแต่ก่อนมันก็จะเป็นสนามดินพอถนัดเสร็จก็เข้ามาใส่รองเท้ามาเล่นในสนามปูน มันเป็นมันเป็นเทคนิคส่วนตัวของแต่ละคนมันจะหาวิธีฝึกแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันอ่า หลังจากนั้นนะครับอ่าพอเราอยากเป็นเรามาสนามเราก็ต้องมาคนเดียวพอเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องโยนเตะเพราะไม่มีเพื่อน ยกให้เราอ่าแอดมินก็จะฝึกโดยการโยนเตะอ่า โยนเตะ เริ่มจากตอนแรกเราโยนขึ้นไปถ้าเราจะเตะเต็มรอบเลยบางคนไม่แม่นแน่นอนครับมันจะถูกหัวเข่าบ้างถูกหน้าแข้งถูกข้อบางคนจะเตะเบิร์ดออกไปหลังพี่ทำไมลูกมันยังไม่กด บางคนเตะลงเน็ตพี่ทำไมมันฝังจังอ่าเพราะว่าจังหวะการเตะอ่าจังหวะการเตะของเรายังเข้ายังไม่ถูกจังหวะหรือว่าการ บิดตัวการพับตัวของเรายังไม่ยังไม่ อ่ายังไม่ชำนาญยังไม่ชินอ่าเนี่ยแอดมินก็จะมาฝึกอ่า โดยการโยนเตะ อ่า แรกๆนะครับน้องๆทุกคนฝึกส่วนมากก็จะเป็นลายข้างเหมือนแอดมินนี่แหละครับก็จะเป็นลายข้างแล้วใครที่จะไปเป็นตัวเตะจริงๆ ก็จะพัฒนาขึ้นหน้าตรงไปเรื่อยๆอ่าส่วนแอดมินก็ส่วนมากก็จะเล่นแต่ตัวชงกับแบ็คอ่า แอดมินก็จะฝึกอย่างนี้นะครับเนี่ยการฝึก บางทีก็อาจจะเตะไม่ถูกบ้างไม่ถูกเลยก็มีครับอ่า ก็เราฝึกใหม่ แรกๆเราก็จะโยนต่ำๆก่อนเพื่อเราจะกะจังหวะได้ง่ายเพราะว่าถ้าโยนสูงเราไม่รู้ว่าตะกร้อจะตกลงมาตอนไหน อ่า เราก็โยนขึ้น พอเลยมือไปนิดนึงเลยขึ้นไปสักหน่อยอ่าแล้วเราก็เตะเลยเราจะกะจังหวะพลิกตัวได้เร็วแล้วก็จะไวไวทำให้เราไวไวด้วยในการเตะนะครับอ่ะแพ็คลองดู พอเราถนัดแล้วเราก็ค่อยโยนสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ครับให้มันพอดีเราอ่าเราจะได้ขึ้นไปได้ได้ได้เต็มรอบของเราที่เราเตะ อ่ะ โยนมือไหนวะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้คือเทคนิคการฝึกกางขาของแอดมินนะครับอ่ะแท็กต่อ อ่า อ่ะโอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวให้แพ็คสอนขั้นตอนต่อไปแล้วก็วิธีการขึ้นเตะตรงต่อไปเลยครับ อ่ะอีกนิดนึง
แนะนำการ ขึ้นเตะตรงนะครับ แล้วก็ การโยนเตะอย่างนี้ แนะนำให้ ตอนเราโยนขึ้นเตะนะครับ เราโยน ให้พอดีกับที่เราเตะแต่เราจะไม่เตะกดนะครับ แนะนำให้เตะเปิดเพราะว่าจังหวะที่เราเตะเปิดอ่ะขาเราจะได้เหยียดเหยียดเยอะกว่าแล้วมันจะทำให้ ขาเรากางได้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเตะฝัง เหมือนเราเตะเสร็จ แล้วเราก็ดึงขากลับ แต่เราเตะเหยียดเนี่ยเราเตะยืดไปเลยเตะออกไม่เป็นไรครับ รอไปใช้ในสนาม อันนี้ผมจะมาแนะนำ การขึ้นเตะแนวตรงจากเปลี่ยนจากลายข้างเราก็จะ โดยการขึ้นลูกตรงๆโดดซ้ายให้สูงๆนะครับ โดดซ้ายสูงแล้วแบบตอนขึ้นเตะ เมื่อกี้เราเตะลายข้างนะครับเราจะโยนเตะเราจะหันข้างให้เตะอย่างนี้แต่พอเราขึ้นแนวตรง
อ่า
เราจะโยนตรงนี้นะครับ และถ้าคนที่ ขาซ้ายยังโดดต่ำแล้วก็ตัวอยู่สูงกว่าลูกนี้จะเตะยากนะครับสำหรับคนที่ยังตัวยังไม่อ่อนนะครับ คนที่ตัวอ่อนแล้วหรือโดดสูงแล้วหัวเราจะอยู่ต่ำกว่าหรือตัวเราจะอยู่ต่ำเราจะอยู่ต่ำกว่า จังหวะที่ขาเรายืดเตะ มันจะเป็นรอบพอดีครับ
อ่ะโยนเลย อ่า อีกสองลูก อ่ะ แอดเตะให้ดูอีกสองลูก อ่า อีกลูกนึง นะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับฝึกไปแบบนี้นะครับ อย่ารีบร้อนครับไปเรื่อยๆโอเค สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังฝึกซ้อมนะครับอย่าลืม วอร์มยืดนะครับให้ร่างกายพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรา มา ซ้อมเตะมาซ้อม ในสนามนะครับน้องๆทุกคนแล้วก็ คลิปนี้นะครับแอดมินแจก ankle สามคู่นะครับอ่าน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ
คำว่าอยากได้นะครับ
อ่าพิมพ์คำว่าอยากได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาสามคู่นะครับแอดมินจะจับฉลากให้
หมดเขตวันไหนครับแอดมิน
อ่าอันนี้มันมีน้อยนะครับขอแค่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็พอนะครับพรุ่งนี้เย็นพรุ่งนี้สี่โมงเย็นนะครับถึงพรุ่งนี้สี่โมงเย็น อ่าแอดมินก็จะจับฉลากให้เลยนะครับอ่า แล้วก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับอ่าวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ